ศรีนวลตามคำ ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสินค้าประมงตำบลแม่เย็น อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเราเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงปลานิลจากการเริ่มต้นจากโครงการที่รัฐบาลให้เรามาประมาณงบประมาณ 20,000 บาท ก็เลยเกิดการประชุมในเรื่องของ กลุ่มขึ้นมาว่าเรามาทำผลิตภัณฑ์เรื่องปลาเราไหมก็เลยเกิด การรวมกลุ่มก็มาลองมาทำผลิตภัณฑ์กันดูภายใน1ปีที่ผ่านมาเราก็มีผลิตภัณฑ์ 5-7 ตัวที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ก็คือแคบปลานิล การรวมตัวกันในเรื่องของทำแคบปลานิลก็จะมีจากกลุ่มใหญ่แตกย่อยออกมาในทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็ประมาณ12คน ขั้นตอนของการทำแคบปลานิลก็1ก็ได้ปลานิลจากบ่อมาเราก็มาทำความสะอาด แล้วก็ชำแหละ ทำความสะอาดชำแหละแล้วเอาไปปรุงด้วยเกลือทำความสะอาดปรุงด้วยเกลือแล้วเอาไปตากแดดเราเก็บปลาตรงนี้เพื่อเข้าตู้ต่อตู้อบอีกประมาณ12ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เอาไปป่น ปลานี้จะบดทั้งตัว ปรุงพวกเครื่องปรุงพวกแป้งส่วนผสมทั้งหมดหลังจากนั้นเราก็ เอาไปนึ่งเสร็จแล้วก็มาหั่นเสร็จก็ซอยเสร็จแล้วก็เอาไปตากอีกรอบ พื้นเดิมเนาะพื้นเดิมคนภาคเหนือจะชอบทานพวก แคบหมู เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแม้แต่ต่างประเทศ ทีนี้แม่ก็มีทางออกอยู่ทางหนึ่งว่า ถ้ามันมีอะไรที่ทดแทนแคบหมูและมีคุณค่าประโยชน์มากกว่า คือปลานี่แหละปลานี้ทำมีทั้งโปรตีนเราบดทั้งตัวมีทั้งแคลเซียมตั้งแต่เด็กเล็กยังผู้ใหญ่สามารถทานได้ เราคิดว่ามันสมควรไหมที่เราจะเอาไอ้เนี่ยไปแทนแคบหมูให้กับชุมชนได้รู้จัก เพราะณทุกวันนี้คนที่ชอบแคบหมู หันมาชอบแคบปลาได้ไหม นั่นคือเราต้องหาตลาดที่จะเติบโตวันข้างหน้าที่จะทดแทนตรงนี้ได้ วิสาหกิจชุมชนไหนหรือกลุ่มไหน ที่ กำลังทำอยู่และเจอปัญหา ก็ขออย่าท้อเพราะว่าบางทีคนในกลุ่มจะเป็นแรงผลักดันกำลังใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม้เกิดปัญหาก็อย่าท้อมาแก้ปัญหาร่วมกัน ค่อยๆเดินค่อยๆคิด จากปัญหามันทำให้เกิดปัญญาเราอาจจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เสริมและก็ทำให้เรากลุ่มแข็งแกร่งเหมือนกับกลุ่มเราก็ได้